航空隊直縁配置に到達。防空体制移行完了。全艦最大戦速。
เดี๋ยวผู้การทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับพรมนะครับในรายการ HardtobTV อยู่กับเรือ Essex นะครับ ครับผมมาเช็ครายชื่อกันนะ ทีมนะครับมี Aircraft Carrier เรือบรรทุกเครื่องบินทีมละหนึ่งลำ แล้วก็เรือประจันบานนะครับ เอ่อ Battleship เรือประจันบาน ทีมละห้าลำ Cruiser เรือลาดตระเวนทีมละสามลำ แล้วก็ Destroyer เรือพิฆาตทีมละสามลำครับ มี tier เก้ากับสิบนะ โอเค เหตุผลที่หยิบ เอ่อ bomb มาก่อน เพราะว่าอย่างแรกเลยคือเราจะมาล่าเรือของ Destroyer สังเกตครับว่าเรือ Destroyer เนี่ยไม่ได้มาตีเอ่อ division เดียวกัน หรือปาร์ตี้เดียวกันทำให้เราเอ่อสังเกตง่ายครับว่าจะแบ่ง side A B C เลยเรียงเรียงกัน เราบินไปตรงไหนเราเจอแน่นอน พอเราเจอเนี่ยเรามีโอกาสโจมตี Destroyer ได้ ซึ่งการเปิด Destroyer เนี่ยจะทำให้เราเอ่อทีมเราได้เปรียบนิดนึง นิดนึงนะ นิดนึง ไม่ได้ได้เปรียบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับผม เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะ เอ้ย เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะ นั่นแหละ แค่นี้ครับ คือการโจมตี Destroyer ปุ๊บ แล้วเราไปโจมตีลำอื่นต่อหลังจากนี้แล้วก็ไม่ยุ่งเลยเนี่ย มันไม่ใช่ว่า เอ่อ first move advantage ถ้าจำไม่ผิดนะใช้คำนี้กัน ที่มีความหมายว่าการเดินก้าวแรกอะเราจะรู้ผลชนะทันทีอะมันไม่ใช่ยังยังยังไม่ส่งผลนะ เพราะว่า Warship เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ซึ่งมันจะสำหรับผู้ที่เล่นเกมและมีประสบการณ์มาเยอะเนี่ย เขาจะมองออกเลยว่า โอเค ระยะเนี้ยถึงตรงเนี้ยแหละ โอเค จบเกมแล้ว รู้ผลแล้ว อะไรเงี้ย อืมโจมตีเซานะ สี่ลูก เจ็ดพัน โอ้โห เท่าเดิมเลย เลข เลขกลมเดียวกันเลย เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบ หรือคือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลขเดียวกันเลยนะ กลับไปกอดูได้สิ่งที่ต้องกลัวคือ อีเมลแมน เนี่ย snipe เรา แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เรายังมี เอ่อ smoke ป้องกันตัว แล้วก็ข้างหน้าเราเรายังไม่เจอ ซีแอตเทิลนะ ถ้าเราเจอ ซีแอตเทิลเนี่ย อันนี้อันตรายหน่อย เพราะว่า อ่า เลโกโลอ่ะ เอเลโกโลเราจะเล่นไม่ได้ ผมจะได้ตามย่อนะ ถ้าไหนย่อผมจะเรียกย่อไปเลย แต่ถ้ามีหลายลำอย่าง คอเรนาจะมี South Carolina กับ North Carolina อันนี้ผมจะจับแยก จะเป็น S อะไรเรียก เรียก เรียก เรียกด้านหน้าควบด้วย เอ็มแมนโจมตีเรานะเมื่อกี้ เจอแล้วผม วักกลับนะ มา ให้เลโกโลโจมตีไว้เลโกโลมี semi เอ พี เล่นได้แล้วครับ แต่ข้อเสียคือตัวของคิตาคาเซะ reload เร็ว damage น้อยนะ แต่ reload เร็ว แล้วก็เจาะเกราะได้มาก ทำให้พวกเรือ destroyer ที่มีเกราะ ยี่สิบห้า มอมอเนี่ย ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย อืม แต่ damage น้อยไง นั่นหมายความว่าต้องรีบเน้นสแปมยิงให้โดนให้เร็วที่สุด ถ้าเราจะทำ damage ได้ไว แค่นั้นเองครับ ไม่เป็นไรครับผม โจมตีเศร้าไม่ดะไม่โดนนะ อ๋อโห โดน flak gun หน่อยนึง ไม่เป็นไร ได้ตอมาสี่ลูกครับผม ฮิตนะ ตอร์ปิโดฮิตสี่ลูก แล้วก็น้ำท่วมสอง แต่ก็ได้ damage control ไปแล้วแหละ ตัวของโคลัมโบนะ เดี๋ยวเราหาโอกาสไปโจมตีครั้งหนึ่ง โอเค จากคลิปล่าสุดที่แล้วเนาะที่เป็น Enterprise ในตอนช่วงท้ายคลิปที่ผมบอกว่าตัวของเรือ Battleship เยอรมัน แล้วก็เรือ Battleship ของโซเวียตเนี่ยทำไมเราถึง Enterprise เนี่ย เอ พี โจมตีได้ แล้วก็เลือดเยอะ แต่ทำไม damage แบบแป๊บๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแบบเขาหายไปไวมาก เออเลือดหายไปไวมาก เนี่ยแหละครับ เพราะเกราะนอกมันเป็นเกราะเกราะป้องกัน ซึ่งเลือด hit point เยอะตรงนั้นทำให้เราก็เลยกลายเป็นว่า เอ พี เจาะได้ เดี๋ยวจะมาดูนะ ทดสอบดู ถ้าได้ทดสอบนะ ด้วย เอ พี หรือ เอ้ย ไม่ใช่ เอ พี ดิ ด้วย Rocket หรือพวก bomb อะไร เอช อี ก็รู้ผลแล้ว แต่เริ่มแรกมาด้วยตอร์ปิโดครับ ตอร์ปิโดนี้ขึ้นอยู่กับค่า torpedo protection อยู่แล้ว ไม่เกี่ยวกันอะไรมาก มานะ สี่ลูกเน้นๆนะครับ หมื่นเจ็ดนะ เป็นไง ละลายแล้ว แค่นี้ก็เริ่มละลายแล้ว เริ่มรู้ผลแล้ว torpedo protection ก็ ก็ไม่ได้เยอะเทียบเท่าแบบป้องกันได้นะ คือเลือดเยอะเหมือนแบบเอามาแท้งโดยเฉพาะไงครับ แท้งในช่วง close combat อะไรประมาณนี้ ซึ่งก็จะพอโดนสแปมจากระยะไกลอย่างเงี้ย ก็คือตายไว แล้วยิ่งเรือกว้างอะไรเงี้ย ก็เป็นเป้าง่ายด้วย เปิดเครื่องบิน Interceptor ครับผม แน่นอนว่าแทบจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แต่คือเปิดดักไว้ให้เราอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวจะไปอยู่ตรงนั้นกัน แต่ก็เดี๋ยวเลี้ยวหนีด้วย ถ้าเราเคลียร์ได้ก็นี่ก็อยู่ต่อ หนึ่งหมื่นนะ อย่างดีครับผมที่ Immelmann ไม่มายุ่งกับเรานะ เราก็ยังไม่ต้องเปิดเครื่องบินป้องกัน ตอร์ปิโดกลับมาเรียบร้อยครับผม น้อยมากนะ เก้าลำโดยรวม เอ้ย แปดลำ ตอนนี้เก้าแล้ว ยังไม่พอครับผม ยังเล่นไม่ค่อยได้นะ มาดูนะว่าเรา rocket เราจะได้หรือเปล่านะ เท่าไหร่นะ damage Prepare for attack นะ สี่ลำครับผม โจมตีด้วยสี่ลำนะ ห้าพันนะ แบบฟ้าน่าจะไปหมดแล้ว ไม่มั่นใจนะ ไม่ได้ดูผลงานเนี่ย แต่แค่นั้นก็ครึ่งหลอดแล้วนะ ถ้าหากถ้าให้ดูว่ามีคนสแปมช่วยอะไรเงี้ย เครื่องบิน interceptor แล้วก็ดำดิ่งนะ interceptor ก็ไม่ได้ spot อะไรหรอก แล้วก็ไม่จำเป็นต้อง spot แต่เปิดดักไว้ครับ เหตุผลที่เปิดดักไว้ก็คือ น่ะ เห็นปะ ไปแล้ว ไปไล่แล้ว ต่อที่สองครับ หนึ่งหมื่นนะ แล้วก็ เสียหายหนึ่ง แล้วก็น้ำท่วมหนึ่ง ปล่อยต่อดักหน้านะ เพราะศัตรูจะต้องเลี้ยวซ้ายครับผม
大空をかけよう。
แล้วค่อยตัดขวาไป ก็จะโดนต่อเราอยู่ดี ปิดเป็นที่เรียบร้อยครับผม ในทางด้านซาโอนะ เปิดสโมก ครอบเรือไปครับ เดินหน้าไปเรื่อยนะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลย พอยต์ ไซส์ จำนวนเรือ ได้เปรียบทุกด้านครับ ศัตรูเลือกโจมตีบุกนะ เห็นไหมครับว่า site C ศัตรูเลือกโจมตีบุกมาเลย ทั้งทั้งที่ site C ก็ยังไม่ได้ยึด แล้วก็ อ้อม อ้อม site ทันที่ เอ่อ ตั้งแต่ซาโอเลย อ้อมมาเลย ทั้งทั้งที่ ก็ ดูว่าเหมือนตัวเองได้เปรียบนะ แต่ก็คือ ไม่ได้เอา point ซึ่งพอคราวนี้ศัตรูบุกมากลายเป็นว่าก็โดนสแปมอย่างเงี้ยแหละ และ point เราก็ได้ไปเรื่อยๆ เพราะศัตรูไม่ได้ยึด site แปดพันนะเซตไฟสอง ไม่กด damage control ครับผม อาจจะเสียไปแล้วนะ cooldown อยู่ เพราะว่าเซียเทิลยิงอยู่ รวมทั้ง Thunderer ก็ช่วยยิงด้วย ก็ได้กับเซียเทิลชนกันนะ ไม่ควรอย่างยิ่งนะ เซอร์เฟอร์ต้องเข้าเลยอะ ตอร์ปิโดมา เซตไฟอีกหนึ่งนะ สถานะไปเรื่อยก็ได้ครับ ข้อดีของ Tiny Tim คือแปะไฟได้ดีมาก เท่าเท่ากับบอม บอมแบบบอมของพวกมิดเวย์กับเล็กเอ่อเล็กซี่นะ Essex นี่คืออย่าอย่าไปเทียบกับ Essex มันต่างกัน เดี๋ยวเทียบกับโคลัมโบสู้กันนะประชิดนะ จริงๆโคลัมโบได้เปรียบนะ
大空をかけよ。
เพราะว่าเป็น semi เอ พี แต่ก็ไม่ได้ผลอะไรนะ ไฟเราเป็นพิษไว้ครับ เอากลับก่อนนะ เพราะว่าเซอร์เฟอร์เราปล่อยไว้ก็ได้ครับ ไม่ต้องไปยุ่ง ถ้าศัตรูยังยังโดนเล่นอยู่ อ่ะ repair มาแล้ว วักโจมตีครับผม เดี๋ยวเราโจมตีนะ ดูนะ เกียร์สามโจมตีไม่โดนนะ เดี๋ยวเข้ามาด้วย ปล่อย drop ไปครับ drop ตอร์ปิโดไป ดูผลงานหน่อย รีบปล่อยอยู่แล้วครับ เพราะว่าศัตรูเลี้ยวเข้ามานะ ทำให้เราต้องรีบปล่อย ไม่งั้นก็ระยะห่างระหว่าง island กับของตัวเคอร์เฟอร์จะใกล้กันเกินไป ต่อเราจะไม่ทำงาน ชน island นะ เป้านิ่งของเราเลย drop ตอร์ปิโดไปครับผม เดโกโลเจออิเมแมนก็ให้ไปสู้ไปเรื่อยๆนะ
大空をかけよ。
รออิมเอ่อรอเลโกโลปล่อย smoke เพื่อคุมตัวเองนะ แล้วก็เล่นไป ส่วนเราก็ spot ได้อะนี่ครับ spot ไป แล้วก็เดี๋ยว เรียกว่าไงดี ปล่อยเครื่องบิน interceptor ทิ้งหัวนะ ไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวรีบไป spot นะ ได้เครื่องบินตอร์ปิโดมาเจ็ดลำนะ ยังเต็มที่นะ เมื่อกี้คือถ้าหากวักออกมันก็ได้แหละ แล้วก็เล่นต่อ เดโกโลโดนเห็นนะ อยู่ใกล้กันเกินไปครับผม บายช็อตอยู่นะ อ่ะอาซึมะยิงมาโดนนะ ไม่เป็นไรครับผม เรา เล่นได้อยู่ point เราได้เปรียบกว่าครับ เปิดเครื่องบิน fighter ใส่เราด้วยนะ ไม่มีประโยชน์ครับผม interceptor เลยฮะ ไล่ขวดแล้วครับผม ได้มาเท่าไหร่กันนะ ห้าลำครับผม bomb เอ่อ skip bomb มานะ เปิดเครื่องบิน interceptor บังไว้ครับผม แล้วก็เอากลับหนึ่งครั้งนะ เพราะว่า คุณเธอยังอยู่ในเครื่องบิน fighter จริงๆก็ไม่ต้องหรอก แต่คือ มันไม่ใช่เครื่องบินเรียกว่า มันไม่ใช่เครื่องบิน tactical ไง ยังไงก็เสีย ต้องรอเป็นทีละลำ ก็เลยเน้น save นะครับ เก็บไว้ให้เยอะที่สุด ปักหน้าแล้วก็เลี้ยวเข้าหาครับ แต่เครื่องบิน fighter ดักด้วยนะ ดำดิ่งนะ repair party ครับผม ปล่อยดักขวานะ rocket มาครับ แล้วก็ smoke โปให้กับเราเลย ต่อฮิตสามนะ อ่ะ จบเกมไปแล้ว ด้วยพอยนะ
エンタープライズ先輩、私の活躍を見ましたか？
ดูคลิปจบแล้วเป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์เพิ่มมากับช่องของเราสนับสนุนพวกเราที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ วันนี้ขอตัวไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ